สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม คุณได้ไพ่แปดถ้วย เขาได้สิบเหรียญนะคะ คนมีคู่นะคะ วันนี้คุณอาจจะต้องเดินทางนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักของคุณนะ เนื่องจากว่าต้องไปโฟกัสเรื่องของภาระด้านอื่นนะคะ ส่วนแฟนเนี่ยพลังงานเข้ามาดีได้สิบเหรียญ แปลว่าจะประสบความสำเร็จดีนะคะ เรื่องการงานการเงิน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็มีความอบอุ่นใจกันนะคะ มีไพ่ Express Your Love แล้วก็ In the Near Future ก็แปลว่ายังมีความเข้าใจกันอยู่นะคะ แล้วก็ในระยะเวลาใกล้นี้ก็จะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งจะมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดสนิทนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ตัวคุณเนี่ยจะปลีกวิเวกนะคะ มีงานทำเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีคนที่เขามีความจริงใจเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยหมายถึงคนที่เขามองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยแบบการแต่งงานการอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้งานหนักจนเกินไปก็ลองเปิดโอกาสดูนะคะ